เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเดี่ยวสองชั้น ในจังหวัดชลบุรีไฟคลอกแม่ป่วยติดเตียงวัย เจ็ดสิบแปด ปีเสียชีวิต ลูกชายไฟลวกสาหัสเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอก ธนพงษ์โพธิผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดได้รับรายงานเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเดี่ยวสองชั้น ในหมู่บ้านปิยวัฒน์หมู่สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมรถดับเพลิงสามคันเทศบาลเมืองอ่างศิลาสองคันเทศบาลตำบลหัวปิหนึ่งคัน และกู้ภัยมูลนิธิธรรม รัศมีมณีรัตน์พบไฟลุกไหม้จากชั้นล่างลามขึ้นชั้นบนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไฟจึงดับภายในบ้าน บริเวณชั้นล่างพบผู้เสียชีวิตชื่อนางอรุณีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอกจากนี้ ยังมีนายเอก นามสมมุติ ลูกชายนางอรุณีผู้เสียชีวิตถูกไฟลวกตามร่างกายอาการสาหัสกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ชลบุรี สอบถามร้อยตำรวจเอกประพันธ์อนุสิริอายุ หกสิบเจ็ด ปี เพื่อนบ้านเผยว่าได้ยินเสียงลูกชายเขาวิ่งรอบบ้านร้องขอความช่วยเหลือออกมาดู ก็พบไฟแดงในบ้านแล้ว โทรติดต่อหน่วยงานก็ติดต่อไม่ได้ เพราะไม่ได้เอาแว่นไปจึงให้รอปภโรงพยาบาลช่วยติดต่อให้ ด้านนายเกริกฤทธิ์ชุติเนตรเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองอ่างศิลากล่าวว่ามาถึงไฟไม่ด้านล่างหมดแล้ว ด้านบนยังไม่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนตอนมาถึงเขานอนอยู่ตรงนี้ เขาหมดสติ แต่พอเรียกเขาเขาก็ฟื้น และให้ช่วยแม่เขาด้วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไฟคลอกทั้งตัว เบื้องต้นตำรวจจะรอสอบสวนลูกชายผู้เสียชีวิตอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ต่อไป